อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ satunpatey ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ วันนี้มาจัดโปรเป็นผ้าปาเต๊ะวินนะคะ หรือผ้าปาเต๊ะพันค่ะ ผ้าปาเต๊ะพันที่ไม่ใช่ราคาหลักพันนะคะ ราคาเพียงหลักร้อยเท่านั้นค่ะ วันนี้มาจัดโปรเพียงผืนละ 200 บาทนะคะ ส่งให้ฟรีค่ะ ท่านใดที่โอนนะคะ เราส่งให้ฟรี แล้วก็ท่านใดที่โอนไม่เป็นนะคะ หรือว่าไม่สะดวกโอนเก็บปลายทางนะคะ บวกเพิ่ม 30 บาทค่ะ จะเป็นลายก๊อปปี้ผ้าวาดนะคะ ลายก๊อปปี้ผ้าวาดทุกผืนเลยค่ะ เบอร์ 1ค่ะ หน้ากว้าง1เมตร10เซนนะคะ หน้ากว้าง1เมตร10เซนนี่ก็คือเท่ากันหมดเลยทุกผืนนะคะ แต่ความยาวแต่ละผืนอาจจะไม่เท่ากันนะคะ ผืนนี้ความยาว2เมตรนะคะ แล้วก็ผืนนี้นะคะเบอร์ 2หน้ากว้าง1เมตร10เซนเหมือนกัน แต่ความยาวจะพิเศษหน่อยนึงนะคะ ความยาว2เมตร20ค่ะ เป็นพื้นสีม่วงนะคะ เบอร์ 3ค่ะ ยาว2เมตร20เหมือนกันนะคะผืนนี้ จะมีลาย ละเอียดด้วยนะคะ เป็นสีส้มโอรสนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ เบอร์ 4นะคะ จะเป็นลายน้องกระต่ายนะคะ น่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็ผืนนี้จะมีตะโพกให้ด้วยนะคะ เป็นสีเขียวนะคะ สีเขียว สีสวยนะคะ สีสวยมากๆเลย ความยาว2เมตรเหมือนกันนะคะผืนนี้ความยาว2เมตรนะคะ เบอร์ 5ค่ะ สีเหลืองนะคะ สีเหลือง ตะโพกจะเป็นลายฟาดนะคะ มีลาย ละเอียดนะคะลายในตัวสวยนะคะ สีสวยสีละมุนมากเลยค่ะ เบอร์ 6สีชมพูนะคะ สีชมพูบานเย็นค่ะ ยาว2เมตรนะคะผืนนี้ยาว2เมตร สีม่วงอมเทานะคะ สีม่วงออกม่วงๆเทาๆนะคะ ยาว2เมตร20เลยค่ะ ผืนนี้จะเป็นลายนกยูงนะคะ ด้านบนจะเป็นพื้นโล่งๆเลยค่ะ แล้วก็จะมีลายด้านล่างนะคะ ใครที่ไม่ชอบลายเยอะๆนะคะ ผืนนี้นะคะ เบอร์8นะคะ ผืนนี้จะเป็นลายก๊อปปี้ที่ราชินีใส่นะคะ เป็นลายก๊อปปี้ราชินีใส่นะคะ สีฟ้าตะโพกน้ำเงินค่ะ 2 เมตรนะคะ 2 เมตร ผืนนี้ก็ยาว 2 เมตรเช่นเดียวกันนะคะ ยาว 2 เมตร แล้วก็หน้ากว้างบางปิดค่ะ สีชมพูนะคะ ชมพูตะโพกลายฝ้า ตัดผ้าถุงได้ ตัดเสื้อได้ ตัดชุดได้นะคะ สีไม่ตกไม่ซีดนะคะ สีไม่ตกไม่ซีดแน่นอนนะคะ แล้วก็เนื้อนิ่มนะคะ เนื้อนิ่มใส่สบาย เบอร์16นะคะ พื้นดำสวยมากเลยนะคะ ผืนนี้สวยมากๆเลย 2 เมตรนะคะ ยาว 2 เมตร เบอร์12จะพิเศษสุดเลยนะคะ ยาว 2 เมตรครึ่งเลยค่ะ ผืนนี้ใครที่ชอบหน้ากว้างนะคะ ชอบยาวๆนะคะ ผืนนี้13ค่ะ ผืนนี้ก็สวยนะคะ เป็นสีแดงนะคะ สีแดงเลือดหมู จะมีลายเล็กๆลายละเอียด ยาว2 เมตร 20เลยค่ะ ผืนนี้ ตัดแสกได้ สบายๆเลยนะคะ เรียบๆนะคะ ใครที่ชอบเรียบๆผืนนี้สวยนะ ลายสวยมากๆเลย เบอร์15ค่ะ ยาว 2 เมตรนะคะ 16จะเป็นสีม่วงอ่อนค่ะสีม่วงอ่อนมีลายในตัวนะคะแล้วก็ตะโพก จะเป็นลายผ้า17นี่ก็จะเป็นลายที่ราชินีใส่เหมือนกันนะคะแต่ รุ่นนี้จะไม่มีตะโพกนะคะจะเป็นลายเดียวทั้งผืนนะคะยาว2 เมตร 20เลยค่ะ ตะโพกดำนะคะ กับเหลืองสว่าง สวยนะคะสวยและเด่นมากๆเลยค่ะ19ค่ะสีแดงนะคะ ลายสวยมีลายในตัวด้วยนะคะ2 เมตร 20ค่ะผืนนี้ยาว2 เมตร 20นะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะสีม่วงมังคุดค่ะ2 เมตร 20เช่นเดียวกันนะคะเนื้อนุ่มใส่สบายทุกผืนเลยนะคะ ใส่สบายสีไม่ตกไม่ซีดแล้วก็ไม่ร้อนด้วยนะคะตัดเสื้อได้ตัดชุดได้นะคะซื้อเป็นของขวัญก็ได้นะคะ ท่านใดที่ชอบผืนไหนเบอร์ไหนอย่าลืมนะคะทักมาได้หรือจะโทรมาก็ได้ค่ะอัสสลามุอะลัยกุมสวัสดีค่ะ